เราถ่ายแต่ตรงนี้เลยเหรอ เราจะข้ามไปจ่ายตังค์กันนะคะ
แดดร้อนมากวันนี้
แดดร้อนมากแล้วลมแรงมาก ธนาคารอยู่นู่น บ้านเราอยู่ในแหล่งชุมชน อย่าเดินไปชนรถ
กำลังมองรถอยู่ เอาละเตรียม
เดี๋ยวจะได้แบบพลาดเหตุการณ์แบบโดนรถชนแบบ
โอ้ตู้มแล้วกล้องกิ้งด้วยนะ
เลือดสาดเลย <laughs> โอ้พี่ภาพอย่างนี้หาไม่ได้นะไอ้แบบโดนรถชนตุ้มแล้วกองกิ้งเนี่ย
โอ้ถ้างั้นโยนกล้องให้รถชนดีกว่าปะ นี่ก็เป็นข้อดีของการมีบ้านใกล้
ใช่
ใกล้ธนาคาร
บ้านใกล้อะไรหลายๆอย่างแต่แบบ
นี่ก็ถึงแล้ว
อะไรที่มันแบบวุ่นวายอะพี่แต่ว่าคือมันใกล้อะไรที่มันเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลาย
เป็น อ๋อ
ห้างก็อยู่แค่เนี้ยห้างบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ครับก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ธนาคารกรุงเทพนะคะ สาขานนทบุรี ก็เป็นเงินทั้งสิ้น 250 บาทนะคะ รวมค่าธรรมเนียมบริการในการชำระนะคะ เป็นอีก 10 บาท ก็ 260 บาทนะคะ ก็ได้ไปเรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้ก็ เขาก็ฉีกส่วนล่างของเราไปนะคะ เขาไม่เซ็นให้เราก็ใบนี้โอเคแล้วเนอะก็เดี๋ยวเก็บใบนี้เอาไว้ตอนวันสัมภาษณ์ค่ะ
โอเคก็ถือว่าเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้น
เรียบร้อยแล้วเสร็จสิ้นตอน 11:39 ลงด้วยเลข 9เมื่อกี้ได้คิวเบอร์99เดี๋ยวให้ดู
อ่าเลขสวย เก็บมาป่ะเก็บมาป่ะ
เก็บมา นี่คิวเบอร์ 99
เลขคิวก็ โอ้ศักดิ์สิทธิ์มากเลขสวย
เลขสวยอ่ะ สวยมาก ถือว่าเป็นดวงดีนะคะ ว่าเราอาจจะได้คณะภารกิจ <laughs> ไม่คงไม่ได้หรอก
<laughs>
2,400 เยอะไป